รถคันนี้ วิ่งน้อยไม่ได้สะกิดไมล์ไม่เคยเฉียวชน สีเดิมทั้งคันเลย รถเนี่ยมือเดียวเลยนะ เจ้าของเนี่ยรักมากถ้าไม่เอาคันนี้แล้วก็เสียดายแย่เลย สภาพนางฟ้าแบบนี้ ที่นี่ไม่มีหรอกรถย้อมแมว
ยากแฮะ
เราอยากซื้อรถแต่เราไม่ถนัดเรื่องรถแล้วเราจะไปถามใครอะถามคนที่รู้จริงหรือถามคนที่เชื่อใจได้ พี่ครับ ถ้าไม่ใช่คนล่ะครับถ้าผู้บอกความจริงกับพี่มันไม่ใช่คน แต่มันเป็นแค่หุ่นยนต์สิ่งที่ไม่มีชีวิต และเป็นสิ่งที่ไม่เคยโกหกคุณพี่จะว่าไงครับ
มันจะมีอย่างนั้นจริงๆเหรอครับ
มีครับพี่นี่ นี่สมควรมันมีหน้าที่ไว้ดูโครงรถว่าได้มาตรฐานหรือเปล่า นี่สมศรีเอาไว้ดูรถพี่ว่าสีรถพี่อ่ะเคยถูกโป๊มาหรือเปล่า นี่ สมประกอบมันมีหน้าที่คอยดูว่ารถของพี่อ่ะมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าและมันจะมีค่าวัดดูเฮ้ ไอ้สามตัวเนี้ยมันไม่เคยโกหกเลยนะพี่แบบเนี้ย พี่สบายใจใช่ไหมครับ
อืม
แต่ก็เป็นไม่ได้ที่พี่จะแอบคิดว่าเครื่องกลของผมเนี่ยแอบตั้งค่าใหม่หรือโกหกพี่ใช่ไหมครับ
บ้าน้องใครจะไปคิดอะไรขนาดนั้นเล่า
คิดเลยผมอยากให้พี่คิดผมอยากให้ลูกค้าของผมเนี่ยมั่นใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเอางี้สมใจครับ
สมใจ
ใช่ครับพี่จริงๆสมใจเนี่ยครับมันไม่ใช่ของทางร้านแต่มันจะเป็นของพี่
อืม
มันเสียบอยู่กับรถพี่และพี่ก็ซื้อรถผมไปใช้ สมใจครับจะทำการแจ้งเตือนรถเวลามีปัญหาผ่านโทรศัพท์มือถือพี่ครับ
ครับ ครับ
ถ้าวันใดวันหนึ่งรถพี่เสียขึ้นมาแล้วก็กลับมาหาเราครับเราจะดูแลให้
อืม
พี่สบายใจหรือยังครับ
ตอนเนี้ย พี่สบายใจขึ้นเยอะเลยครับ
ที เอ็น พี ยินดีให้บริการครับถ้าพี่สบายใจ
อุดมการณ์ของ TNP Car ครับ เราจะคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุด และข้อมูลที่แท้จริง เพื่อให้คุณซื้อรถยนต์มือสองได้อย่างสบายใจและมั่นใจครับ และสิ่งที่คุณจะไม่เคยได้จากที่ไหนเลยคือ Certificate การรับรองข้อมูลที่แท้จริงของรถยนต์คันนั้น และถ้าคุณตรวจสอบภายหลังนะครับว่าข้อมูลที่เราให้เป็นข้อมูลที่ไม่ชัดเจน ไม่ถูกต้องไม่แท้จริง คุณจะได้รับค่าเสียใจจากเราไปเลย หนึ่งแสน บาททันทีครับ ความกังวลของรถยนต์มือสองจะหมดไปครับ เมื่อคุณเลือกซื้อรถกับ TNP Car ครับ